ไปทำงานมาวันแรกอีทสมศรีอะบ่ฮู้จะเยียะหยังกิน ซื้ออกไก่มาก็เลยจะหุงข้าวมันไก่กันแล้วกันเจ้า อันนี้ข้าวเราก็ไปซาวน้ำก่อนเนาะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง วันนี้จะใจ นี่นะคะ แบบสำเร็จรูปค่ะ ผงข้าวมันไก่แบบสำสำเร็จรูป มันจะมีน้ำซุป มีผงน้ำซุป แล้วก็ผงน้ำจิ้ม จะมีน้ำจิ้ม แล้วก็มี อ่า อันอย่างนี้ ผงหุงข้าวเนาะ กระเทียมเจียวอะไรอย่างที่เป็นทำไว้อะ อันนี้ก็คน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 ก็เข้าเลยเจ้า เสร็จแล้วก็เอาอกไก่ไปล้าง ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปในไก่เลยค่ะ ใส่ลงไปในข้าวเลยเจ้า แล้วเราก็เอาไปหุง ใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า ก็เป็นอย่างเนาะ อันนี้น้ำจิ้มมันก็มีสำเร็จรูปมาแล้วเนาะ เราก็หั่นขิงกับพริกใส่กับปอละ ถ้าเรากินเผ็ดก็ใส่ใส่พริกเยอะๆ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ อันนี้ขิงเจ้า สมศรีก็พอดีมีขิงอยู่ก็เลยหั่นขิงใส่ มันจะได้หอมๆ มันจะได้อร่อยนะคะ แล้วก็หั่นพริกสดใส่เนี่ย นี่แหละแบบสำเร็จมันก็ดีไปอย่างนะเราไม่ต้องมาใส่อย่างนักมากมายเนาะ ปรุงเครื่องเยอะ อันนี้สุกข้าวสุกแล้วเจ้า ผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะ เอาแบบรวดเร็วก็แล้วกัน ข้าวกับไก่มันก็สุกละ คนละจานก็พอกินละ สองคนผัวเมีย ไก่อกสองชิ้นคนละชิ้น ปอละเจ้าแค่เนี้ย หั่นไก่ วางข้างๆจาน แล้วก็จะมีแตงกวา แล้วก็ผักชีเนาะ แค่นี้เจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมข้าวมันไก่ ง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละเจ้า
อร่อย And เผ็ด
เผ็ดนะคะ
Mm.
ข้าวมันไก่ วัดหมู ฮัลโหลหมู หมูอยากกิน
You tired for working? Huh?
อืม อยู่เอาไหม ฮัลโหลบอย หาแม่เลยมา <laughs> Enton Enton You want pizza ไหม You want pizza ไหมลูกอ่ะ You want that one?
Mm. This tastes very, very good.
เอาไหมอ่ะ Come up ไหม Come up to ป๊าป๊า
Come on. Come on. Come, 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 come.
พี่บอยเอานี่ไหมแม่จะกินข้าวแอนสันหมาก็จะกินคนก็จะกินนะ
Yeah. Yeah.
ว่าจะวันให้แม่กินข้าวก่อน You want chicken ไหมนี่ไงลูกอ่ะ นี่อร่อยอ่ะไม่เอาข้าวมันไก่อีหมูนางกินขนมนี่ฮะเนี่ยปุ่นน่ะหมูจะยังยังกินล่ะ ง่ายดีนะกินข้าวมันไก่อะข้าวแช่ไปหน่อยได้วัน little bit water.
Yeah, because don't you think because cooked together with chicken?
อืม Chicken. I cook little bit less before I cook too much and then we cannot eat finish.
Uh,
Why not eat for yourself? Hmm? Big boy. You hungry ไหม Sorry นะ
for what? I think nice. Tastes strong.
อร่อยเหรอ
Yeah.
ใช่ไหม
Yes, it's very good, honey.
เผ็ดเหรอ
Yeah, that sauce, yeah.
เอา
What do you think?
For me okay. For you เผ็ดใช่ไหม
For me also okay, just strong.
อ่ะ
It tastes good.
You cannot eat too much นะลูก อร่อยอะอร่อยไหม You want more Please ไหม
No, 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 I'm good. I'm, I'm full. This week,
อืม
Isabella and Ludwig, they moved to new apartment.
โอเค What? What you want to eat, boy? Hmm?
อืมขอบคุณครับ